คุณมะลิบุผาโต คุณแม่เลี้ยงเดี่ยววัย 51 ปี เปิดบ้านรับซ่อมแซมเสื้อผ้า หากินอย่างพอเพียง เธอเป็นคนสู้ชีวิต มาจากบุรีรัมย์สู่เมืองพัทยา ก็หวังว่าจะได้ร่ำรวย ได้สามีฝรั่งอย่างเขาว่ากัน
ตัดไม่เป็นค่ะไม่ได้เรียนมา
ต่างกันยังไงคะ
การเรียนมันต้องแบบว่าสร้าง pattern สร้างอะไรก่อนที่จะ เป็นเสื้อผ้าเป็นตัว ต้องไปเรียน สมัยเป็นสาวก็เย็บผ้าที่กรุงเทพ มีครอบครัวแล้วก็ไปอยู่ที่บ้านอยู่ที่บุรีรัมย์ค่ะ
ทำไมถึงตัดสินใจมาอยู่พัทยา
อ๋อ ก็ประมาณว่า เราเลี้ยงลูกคนเดียว3 คนเนาะ ทีนี้มัน ก็ได้ยินแต่เขาว่ามาพัทยามาหาผัวฝรั่งจะรวย ก็อยากมา หาผัวฝรั่งเผื่อจะได้รวยเลี้ยงลูกคนเดียว3 คน เลิกกับแฟนเลี้ยงลูกคนเดียว
ได้ไหมคะ
มาพัทยาก็มาเป็นกุ๊ก เป็นกุ๊กก็อยู่แต่ในครัว <laughs> ไม่มีฝรั่งมาเห็นหน้าเลย
เธอเปิดร้านซ่อมแซมเสื้อผ้าในเมืองพัทยาพออยู่พอกินไป
ตัวตกประมาณเท่าไหร่อะคะ
จนส่งเสียลูก3 คน เรียนจบปริญญาตรี ซึ่งก่อนหน้านี้ เธอเป็นสาวโรงงานเย็บผ้า ก็พอรู้เรื่องการเย็บผ้ามาบ้าง จากนั้นก็ไปเป็นแม่ครัวในโรงแรมแห่งหนึ่ง พอลูกเรียนจบหมด เธอก็ออกมาเปิดร้านซ่อมแซมเสื้อผ้า
ถ้าพูดถึงอย่างนั้นป้าก็สำหรับตัวป้าป้าแบบ มีน้อยใช้น้อยนะ มันก็ พอกินอ่ะ มันสำหรับป้ามันสบายสบายนะคือหนึ่งเราได้เลี้ยงหลาน อยู่กับหลาน
แต่อยู่ในซอยลึกซอย
เช้ามาก็ดูแลหลาน เวลาหลานเลิกเรียนก็ไปรับหลาน ช่วงที่หลานไม่อยู่เราจะได้งาน
ก็คือสามารถใช้เวลาว่างอยู่
จ้ะก็เหมือน เราอายุป่านนี้แล้วก็อยู่เลี้ยงหลานแต่ยังดีที่มีงานเสริมด้วยอย่างเงี้ย โอ้ยไม่ต้องท้อหรอก เรา
หลานร้องก่อน
ถ้าขยันนะ ขยันทำมาหากิน แต่ช่วงนี้ก็แย่อยู่เจอโควิด แล้วก็ ทำไปเรามีน้อยเราก็ใช้น้อยอย่าไปใช้เกินตัวแค่นั้นแหละ
คุณมะลิได้ฝากถึงทุกคนว่าอย่าท้อถอยในการสู้ชีวิต ทุกอาชีพมีคุณค่าในตัวของมันเอง หากขยัน อดทน ประหยัด ก็สามารถมีเงินเป็นกอบเป็นกำได้เหมือนกัน อาจจะมีไม่มากเหมือนคนอื่น แต่ชีวิตก็พออยู่พอกิน ไม่ขัดสน ชีวิตก็มีความสุขได้